มาไหม กำลังใจให้2ทีนะครับผมนะ ก็ใครถูกใจก็สามารถนี่ให้ได้นะผมน่าจะเด้งขึ้นจอแล้ว นะผมโดเนทให้ได้นะผมสิริพูดได้ อันนี้ลองทีมันเมื่อกี้มันค้างไม่ได้ได้ละ แองกี้ก็คงไม่เตะนะครับผมนะ ยา GM เวล2ถ้าเปลี่ยนจากเวล2เป็นเวล3มันจะดีมากนะครับ เหลือ 16,000นะครับผมต้องให้เหลือ 16,000ไว้เขาเรียกว่าดองแล้วกัน ขึ้นนะครับผม อะไรกดตามแล้วผมรับรองว่าพี่ของอย่าลืมตามแชทด้วยนะครับผมนะใครที่ยังไม่กดติดตามช่องGangEarthV2ก็ กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับผมนะจะได้กำลังใจนะครับผมแบบขาวๆนะครับ แต่ผมก็คงไม่มีขาวๆแบบโบ๊ะๆกันนะ นะครับผมบวก1ครับเฮ้ย รู้จักเอิร์ธมือท้องอ่ะเนี่ยรอบเดียวได้จริง ผมได้กำลังใจที่ดีแล้วมันต้องได้แบบ ต้องได้แบบสีทองทอง random ไอ้ random อ่ะ เปลี่ยนจาก random เป็นใบคีได้ไหม จริงนะมันยังยัดได้อ่ะแต่ random มันเป็นยัดอย่างอื่นนะ ไปครับผมสู้กันต่อไป600 wallet point นะครับ แต่ในลิงก์นั้นก็มี True Money Wallet ด้วยนะ <laughs> เชียร์ เปิด ไปครับผมปักเปิดไปดิ ขอ gem เล็งอันนี้ไว้เล็งอันนี้ถ้าได้อันนี้ก็ดีแต่อันนี้ก็คงเตะนะ เตะเสร็จปุ๊บเตะลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้นี่เตะได้นี่เสร็จปุ๊บเตะลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้อันนี้ไปเดิมผมดูทรงแล้วผมคาดคะเนอย่างงี้ ไม่เชื่อดูครับ จินตนาการผมดีเนี่ยได้ปีกผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อ เอ็มว่ะ รับครับผมกำขี้ก่อน 40,000ครับจดก่อน 40,000 40,000 จดในโน้ตนะ 40,000เฮ้ย จะเปิดช่องตัวละครนั่นแหละ บิงโกทำ2รอบมันก็ดีนะ เริ่มต้นได้ 31,000 31,000เฮ้ยลืมผมลืมว่าละทำไมเปิดถ้าอยากให้เจมเดี๋ยวเปิดก่อนมันต้องเปิดกำลังใจก่อน เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตหากำลังใจผมก่อน อันนี้คนเดิมเงี้ย ก็ขาวๆที่ ขาวๆเหมือนกันนะ อันนี้ก็เขียวอันนี้เสื้อจะเป็นสีเขียวนะครับผมนะ สีเขียวขี้ม้านะครับผมนะเขียว เขียวขาวๆอ่ะ อันนี้น้องแว่นนะครับผมนะน้องแว่นมาแวว นี่เขาถ่ายบัตรประชาชนใช่ไหม สวัสดีครับจาน นะ ในเขาเรียกว่าในเพจผมก็มีแต่อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของปกตินะครับผมนะก็คือเสื้อสวยมากเสื้อใหญ่มากนะ แว่นนะครับผมนะ อันนี้ใครอันนี้ก็ดูออกกำลังกายแล้วอยู่ๆมันเด้งมายังไงวะ โอเคผมเด้งเสร็จแล้วครับไปกันหน้านี้ต่อนะ ไอ้เหี้ยโคตรหื่นกามเลย เดี๋ยวผมไปกันต่อครับผม บางทีนะเว้ย เขาเรียกดูมันเป็นเรื่องปกตินะแต่บางทีแม่ง นะ แล้วมันเป็นหน้ากล้องผมก็เล่นแบบนี้แหละนะจริงๆอ่ะ คนดีผมคนดีนะ เจอจริงล้วงคำไม่ใช่นะ แต่ถ้าเมาก็ไม่แน่นะ บวกหนึ่งไปดิ กำลังใจอย่างนี้เนี่ย GM ชอบนะ เอ็กเวลอะไรวะ โอ้มึงยังเตะอีกเนาะเอาขึ้นไปขึ้นไปหนู ขึ้นไป2ชั้นด้วยไป2ชั้นไหนๆก็เตะแล้ว อวย-2ได้ขนาดหินเอ็กยังเตะไอ้ ชุดไอ้ตรงเนี้ยแม่งจะเหลืออะไรวะ เนี่ยล่วง2ชั้นเลย1จาก 1M เป็น 10M ได้ไหม จริง จาก 1M เป็น 10M ได้ไหม บางทีนะเว้ยไอ้ตรงเนี้ยถามว่าเป็นการพนันไหมผมว่า มันไม่ใช่การพนันเว้ยการพนันมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าเราเล่นไปปุ๊บ ถ้าเรา all in ไปอะปุ๊บ all in ไปปุ๊บมันออกอย่างเนื้อ เราไม่ได้เราเสียผลประโยชน์เสียหมดเลยนะคือไม่ได้เลยน้ำใช้เรียกน้ำชาคุณยังต้องซื้อเลยจริงๆ แต่เนี่ยถ้าแบบ กดไปแล้วปุ๊บมันไม่ได้อะไรเลยไอ้แฟรงกี้เตะตกลงมาข้างล่างปุ๊บเสียนะก็เข้าหลักการพนัน ตามหลักนะตามหลักของผมนะ ผิดถูกไม่รู้800ไปไป ฟัดเจมฟัดเจมไป ใส่วาร์ปนะใส่วาร์ปเตะอีเตะลงอีกแล้ว ไอ้บอทมึงเริ่มอีกแล้วนะ โอ้โห-1 แต่ถ้าได้ฟอสเจมก็ต้องเอาใช่ปะ ล่วงอย่างเงี้ยกู โอ้โหลบอีกแล้ว ลบไปเมื่อกี้ลบไป4ขั้นนะ ขึ้นอ่ะขึ้นต้องขึ้นอ่ะรอบนี้ขึ้นไป ถ้าลบอีกไม่ใช่แล้ว ขึ้นนะ ต้องขึ้นครับต้องขึ้น มันปิดไอ้นี่ไม่ได้ฮะข้ามอันนี้มีละข้ามอนิเมะ เปิดไปแล้วผมเปิดไปแล้วผมชอบดูแล้วแม่งเจ็บใจอ่ะ800ถ้า800ถ้าตี800ก็เป็น แบงค์เขียว4ใบอ่ะ ค่าข้าวกู <laughs> เฮ้ยไม่ได้ ไม่ใช่แล้วว่ะ เขาเรียกโดนเตะรอบที่5แล้ว อันนี้ไม่เอาว่ะ หรือว่ากำขี้ไปก่อนดีวะ ถ้ามันล็อกขนาดเนี้ย แต่ถ้าเล่นไปปุ๊บมันก็ได้เขาเรียกว่าได้เจมอะไรแจม อาร์คเจมสีแดงโอ้โหกูลดแก แป๊บนึงนะ กูได้แค่40,000เองนะ เอาไปก่อน เอาไปก่อนครับมันไม่ใช่ มันถ้าเรียกมันเยอะเกินไป หมดไปแล้วเหรอเมื่อกี้มันมี31,000เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บ ถ้าจะเล่นให้กำไรแม่งก็แม่ง กำไรยังไงวะ กำไร เขาเรียกว่า5,000 เจม ให้5,000 wallet นะครับผมมาอันนี้ต้องลองปิดข้ามแอนิเมชันจะได้ไม่ต้องเห็นสิงโตนะ เดี๋ยวผมเปิดต้องเปิดอะ หรือว่าเปิดเกินไปวะก็เลยไม่ได้ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ <laughs> อ่ะ ทีนี้แหละ ทูเดอะมูนปิด นี่ก็ไม่มีเขาเรียกไม่มีให้ดูนะ แรนดอมไม่เอา ขอเจม40,000ขอ40,000เนาะจบไอ้เหี้ยลง แต่มังกรมันมา 40,000เอาดิ 80,000ละ 80,000แล้ว ตั้งใจเอา 200,000 ใช่วะ 70,000 70,000 71,000 คูณ4 200,000โอ้ย 300,000เลยวะ ได้มา 40,000แล้ว 80,000แล้ว ต้องข้ามมันต้องข้ามเว้ยถ้าไม่ข้ามมันไม่รู้อ่ะ A10 EA ไม่เอา ขึ้นไปฟอสเจมเอาคนเลย ขึ้นไปฟอสเจมจบ ลงฟอสเจมไปฟอสเจมมันต้องเอาฟอสเจม 120,000นะหนู อะไรอีกนิดนึงไหม หมุนไปทั้งหมดตอนเนี้ย 30,000 ลบ 222200แล้วกัน หมุนไป 9,000 นะเหลืออีกนิดนึงนะครับผมนะขออีก 40,000 จบ แล้วกดข้ามอนิเมะนะผมว่า ขึ้นไปสุดหนู แล้วก็ลง อันนี้ลง ไม่ลงเว้ยอันนี้ลงทรงแล้วว่าแล้ว ต่อไปขึ้นอ่ะต่อไปขึ้น เอาดีเหรอวะ ถ้ามันไม่ได้มันก็เสียไปอะ เอาก็ได้วะ เจมเก็บวัดเจม ใครไม่เก็บก็เก็บ เท่าไหร่วะ4ถัง 40,000 4ถังเป็นเท่าไหร่ เหลืออีก 5,000 wallet นะครับผม อะไรเมจิกไฮไบอี เหล็กมังกร อากอนิตนะครับผมนะ มังกรมันเท่เหลือเกินนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามGangEarthV2ให้ด้วยแล้วกันนะ อันนี้ขอเล่นแบบเป็นอันเห็นแอนิเมชันบ้างดีกว่านะครับ ไปครับ ไปครับ GM ครับไป เรียกหา GM เวล3เวล2โอเคครับผม ตอนแรกว่าผมมันจะไม่เปิดเว้ย เอาจริงๆอ่ะผมจะไม่เปิดผมนะอันนี้ไว้ ผมจะรอวันที่10มันน่าจะมีอะไร10อ่ะ มันน่าจะมีอะไรแต่ประเด็นคือแน่จริงรอวันที่10ก็มาเล่นได้นะเว้ยเสียดายว่ะ ไม่เป็นไรละ เรียกเรามันเลือกนักสู้นะครับสู้ที่ไหนกูไม่สู้ ไอหินเนี่ย หินโอบอะโอบขาวอะมึง เขาเรียกว่าไม่ควรจะเอามาใส่นะครับเอาเป็นยาก็ได้เป็นยาเวลาดิกอะไรเงี้ย ผมว่ามันยังโอเคกับไอหินนี้นะครับ รู้ว่ามันยัดสมุดได้แต่แบบนะ เจมไป เอาว่ะเอาไหม เอาสิ หมอผมมาล่าอย่างอื่นผมไม่สนแล้ว อันนี้เวล9อ่ะแต่มึงก็เตะ นะไอ้นี่มึงก็เตะ อาจจะขึ้นได้วะ150,000นะเว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับก็ พูดคุยกันได้นะผมนะมีทริคอะไรมั่งไหมครับผมนะมีทริคอะไรก็แนะนำมันมาได้นะ ไปกันต่อครับ สู้ เฮ้ยอย่าลืมไปนี่นะกรอกโค้ดของน้องหลินหลินนะ แล้วในเพจนะครับ ในเพจ Official เอาครับ 3,000 3,000 ก็เอา คนอื่นไม่เอาผมเอานะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสียงไมค์ดังเกินไปก็บอกได้นะผมนะ แล้วบอก recheck ก็ได้นะผมก็นานๆจะมาเขาเรียกว่าเปิดกล้องนะครับผมเปิดกล้องอีกที ไอ้ที่ไม่เปิดเขาเรียกว่ามันหมดอะไรตายอยากนะครับผมคนเรามัน passion เขาเรียก passion มันสูญหายไป นะครับ คนเรามันมี passion เหมือนกัน passion ขึ้น passion ลงนะครับผม passion แปลว่าอะไรวะ ใครรู้ช่วยตอบที เนี่ยได้แต่พูดนะความหมายไม่รู้นะครับ ไปสู่ถึงความวงว้างก็ผมก็คงไม่ไปถึงดาวพลูโตหรอก ผมอาจจะถึง ดาวเขาเรียกดาวมนุษย์ยูนะครับผมนะ ตอนเนี้ยราคาทองอ่ะ เฮ้ทอง60,000แล้วอย่างเต็มที่นะครับผม ตอน60,000 บาทแล้ว เจ็บว่ะ แล้วบิตคอยพูดถึงบิตคอยนะ บิตคอยก็ขึ้นนะครับ เมื่อเช้าอยู่เท่าไหร่วะ3 ล้าน 3 ล้าน 6 3 ล้าน 6นิดๆตอนนี้ขึ้นไป3 ล้าน 7เค เวลาช่วงหวยออกอ่ะแม่งกราฟขึ้นเลยนะแม่งจริงๆกราฟขึ้นดิ่งเลย แต่ตอนนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อด้านบิตคอยนะครับ ถ้าซื้อไว้รอสัก36อ่ะค่อยดึงขึ้นนะ เอาอะเอาอะไม่เอา1 2 3ไม่เอาครับ รอบสุดท้ายละ จบแล้วนะจบแล้ว ดากอนิกได้ดากอนิก มึงเตะกูลง เตะขึ้นเถอะสาธุเตะขึ้นเถอะ ไอ้หนู ทำดีครับทำดีครับ ปรากฏว่าตรงนี้เตะลง2ชั้นไอสัตว์ ไม่เอานะ ฟัดเจมก็ได้ฟัดเจมกูบอกว่าเจมฟัดเจม เจม เจม หยุด แม่ง เตะกูแล้วขึ้น เนี่ยไงเขาเรียกตามสเต็ปตามสเต็ปนะครับผมตบขวดและลูบหลัง <laughs> ไอ้เหี้ยลงอีก นั่นไง โอ้ย พอพอพอเดี๋ยวมัน ตอนนี้ผมมาได้ อะไรเงี้ยผมก็ได้223,000บาทก็ประมาณ22ถัง นั่นแหละ21ถังอะ ถ้าตีไปกี่ M วะ36เลยวะ จับขายได้ป่าวะ36 36คูณ22 790 M ก็คูณไป 1.511 ก็ ขาดทุนไปนิดนึง ขาดทุนประมาณ 200-300 นะครับผมนะตามนั้นแหละ ได้อาร์คเกมเพิ่มเข้ามานะ นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ก็อย่าลืมไปกรอกโค้ดเอานะตามนั้นแหละ